やらないか。やらないか。やらないか。ゆらりゆらり揺れている男心。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมสตาร์ทเกมทีวีหรืออยู่เกม Minecraft อะไรวะ Battle Light นะฮะ Minecraft Battle Light Team part ที่ 11 แล้วนะฮะ แล้วก็อยู่กับ ไอ สมาชิกใหม่หรือเก่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งมันเพิ่งเคยออกกล้องครั้งแรกนะฮะ ซึ่งไอหนูคนนี้มันก็ชื่อว่าไอ ออกกล้องใน ไหนดีวะ ในโปรเจกต์ทีมBattle Light นี้นะฮะ ก็นะ เดี๋ยวให้มันเราพูดดูฮะ พูดดิ บอกให้พูดแม่งเงียบ
โอเค
โอเค สังเกตดูทำไมปิงแม่งเต็มนะฮะ เพราะว่าเกือบเต็มนะฮะ เพราะว่านะ มันอยู่คนละประเทศกับเรานะฮะ มันอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ โอเค ไอ้แม็ก
อะไร
นายมาช่วยหรือมาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
นายเข้ามาในทีมเราได้ไงเนี่ย เข้ามาทำไม
<laughs>
นายเข้ามาในทีม
พี่ส่ง ขอไม่บอกนะเว้ย
งั้นแม็ก ต้องการอะไรเดี๋ยวพี่เอาให้ เดี๋ยวพี่หาให้ เนื่องจากนายเป็นสมาชิกใหม่ของเรา
พี่มาติ
มาเลย
พี่ตามมาอย่าผมโชว์อะไรอย่างนี้
โอเค เดี๋ยวตามไปแม็ก ไป ไปเลย ไปเลยแม็ก โชว์อะไร จะโชว์อะไร จะโชว์อะไร <laughs> ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เจ็บ จะโชว์อะไรแม็ก อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนเนี่ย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 
เห็นแล้ว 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 แม่ นะฮะ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนลองใช้ไมค์แบบไมค์ตั้งโต๊ะนะฮะ เพราะว่าไมค์หูฟังผมมันกาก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 นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวใครสร้างบ้านไว้วะ แต่เดี๋ยวก่อน
ผมสร้างไปนานแล้วเนี่ย แต่ผมยังไม่เสร็จเลย
ทำไมพี่ แล้วทางเข้าบ้านแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้แม็ก ทางเข้าบ้านแกอยู่ไหนวะ ทางเข้าบ้านแกนี่แบบ รันทดมาก ทาง
<laughs>
โคตรรันทด แล้วใครเอาเหล็กพี่มาเนี่ย ใครเอาเหล็กพี่มา
ผมใช้บักกี้ผมต้องการ
เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุย
พี่ ผมต้องการไม้อ่ะ
ต้องการไม้ไหมไปตัดมาดิไปตัดไม้มาเองดิ ตัดแล้วปลูกด้วยนะเว้ย แม็กรักโลก แม็กรักโลกฮะแหม แต่เดี๋ยวก่อน มีเหล็ก เผา
ช่วยตัดไม้ได้เปล่า
ฮะ
ช่วยตัดไม้หน่อยดิ
ไม่ขี้เกียจ
ผมจะทำบ้านเป็นชั้น สองชั้นเลย
แล้วแต่เลย ลาลาลา ตัดแล้วปลูกด้วยนะแม็ก
โอเค แม็กลักโลก
แม็กรักโลก ฉายาเหี้ยเลยเนี่ย โอเค
เข้าตรงไหนเนี่ย
สวัสดี สวัสดีเจ้าไก่ สวัสดีครับ ไม่ลอกเลียนแบบลุงพีแม่ ไม่เอาดีกว่า แล้วนี่ใครสร้างเลย เอ้ยเดี๋ยวมันเป็นอ๋อที่ฝึกสำหรับการยิงธนูไง ดูนะฮะ ปื๊บ เป็นไงฮะแหม่ ตรงเป้าแหม่ อย่างเฟี้ยว อันนี้ใคร <laughs> ใครเขาทำวงจรกันเล่นอย่างนี้วะ โคตรเหี้ย
ผม ไม่ได้ทำ
รู้แล้วนะ นายทำไม่เป็นหรอกไอ้แม็ก
เออผมยังทำไม่เป็นเลย ผมเล่น Minecraft มานานแล้วแต่ผมทำไม่เป็น
ก็นายกากไงล่ะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ฮะเย็ดแหม่
พี่พูดถูกแล้ว
<laughs> อ๋อเซิร์ฟแหลกนิดหน่อยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่
แหลกเหรอผมยังไม่แหลกเลย
ก็แนทเออก็แม็กอยู่ประเทศอะไรอะแหม่
สวีเดนเฮ้ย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 อย่าลืมชื่อนะ
เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน นี่ระบบวงจรอัตโนมัติ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด
ทำไม sapling มันไม่หลอกหรือวะ
เอ๊ะ โอเคทำวงจรอัตโนมัติเล่นๆฮะไม่มีอะไรทำนะฮะ เพราะว่าวงจรขยับอัตโนมัติเนี่ยเราจะได้เอาไว้ใช้ทำอะไรบางอย่างนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นของที่
ใช้
ใช้ทำอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ
ใช้เกียนคนบอกใช้เกียนคนบอก
ไม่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 พี่ไม่เกลียดหรอก เออผมเพิ่งรู้เทคนิคนึงเว้ย เทคนิคการที่จะ ฆ่าไก่แบบรวดเร็วโดยไม่ต้องเสีย ของไปมากมายนะฮะ เดี๋ยวผมพาทำเว้ย แต่ก่อนอื่นต้องหา creeper นะฮะ
โอ้ย
<laughs> การฆ่าไก่ สวัสดี creeper สวัสดี creeper สวัสดี creeper พวก แล้วก็เอามาทำเป็นระเบิดนะฮะ เดี๋ยวผมพาทำมัน แล้วก็เอาน้ำไปวางไว้ในฟาร์มไก่ไง เทคนิคนี้เป็นเทคนิคในตำนานนะฮะ ห้ามลอกเลียนแบบนะ <laughs> มีลิขสิทธิ์ อย่า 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 อีกนัดเดียวผมก็ตายนะฮะ ผมขอโทษ ไอ้เจ้าบ้า ขอโทษ ผมขอโทษ แม็ก
ยีคิวเดี๋ยวฮีโร่บายมาสิงพี่อะ
ไอ้แม็ก
อะไร
ออกไปกำจัดไอ้ creeper ให้หน่อยดิ
จัดไป
ออกไปฆ่า creeper นะเว้ย อย่าทำให้บ้านเจ๊งนะเว้ย บ้านเจ๊งพี่ไล่ตีอะตายอะ
<laughs>
ไปก่อน นี่หมวกในตำนาน เอ้า เฮ้ย รู้สึก โอเค เมื่อกี้เซิร์ฟ lag นี่เอง คือตอนนี้ผม รู้สึกว่า ผมต้อง เดี๋ยวก่อนนะแม็ก นี่ไง ผมฆ่าไก่ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ผมฆ่าไก่แป๊บเดียวได้ 18 ตัวนะฮะ ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวมาขยายฟาร์มไก่ก่อนดีกว่า
พี่อยากให้ผมฆ่าอะไรนะ
creeper
จัดไป
เฮ้ creeper เฮ้ creeper โอเค
Ladies and gentlemen.
ไก่เยอะ ไก่ เอ้า จะ <laughs> ไก่ แม็กเคยเห็นไก่โดนไอ้ไข่ตายปะไก่โดนไข่ฆ่า ไก่โดนไข่ฆ่า ไก่มันจะรันทดไปไหนวะ เอาสกายดับ บินแล้วกู เอาไอ้แม็ก สกายบิน แม็กน้อยสกายบินฮะ โอ้โห เสียง creeper เมื่อกี้คุณได้ยินเสียงนี้ไหม เสียงของ creeper โอ้โห บ้านเจ๊งอะ โอเค ผมรู้แล้ว ไอ้แม็กมันหายไปไหน มันแหลกนี่เอง แหม เอ้า <laughs> ซอมบี้เดิน เหี้ย โคตรเหี้ยเลยฮะ ซอมบี้เดินถอยหลัง โอเค สวัสดีซอมบี้ เดี๋ยวนะ ของสำคัญแล้วล่ะ อย่าบอกนะ ป้ายเราต้อง เฮ้ย ไม่เป็นไร ไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยให้ไอ้ภูมันมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยวค่อยให้ภูแม่งมาซ่อมนะฮะ แม่ เก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว เรามั่นใจทั้งคุณภาพและการเดินทางด้วยหัวใจ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แม่ เดี๋ยว ตอนนี้เรามีซอมบี้เต็มหน้าบ้านเลย โอเค นี่ไง ได้มาแล้ว โอเค เน็ตผมหลุดหรือว่าอะไรวะ แต่เช้าแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ผมว่าเน็ตไอ้แม็กแม่งบินว่ะ บินไปละ บายบายแม็ก โอเค มันไม่บินละ มันกลับมาละ สวัสดีแม็ก
หวัดดีผมหลุด
<laughs> เน็ตบินจริงๆด้วยฮะ แหม อ๋อ อันนี้คือสุกแล้วนี่หว่า โอเค มันหลุด โอ้ โคตรอับปีอะ เข้าเซิร์ฟเลยหนู
เขาอยู่แป๊บนึง
โอเค รู้สึกว่าเน็ตนายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรารู้สึกว่าเน็ตนายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค มา ลองเปลี่ยนไมค์ใหม่ดูนะฮะ เพราะว่าไมค์เก่าแม่งยังไงไม่รู้นะฮะ ไม่ใช่ไมค์เก่าเด็ ไมค์ติดกับหูฟังมันไก่กานะ มันกากนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะซื้อไมค์ใหม่มาเป็นไมค์ USB นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวรอมีเงินก่อนนะ
ไม่ซื้อของลาเซอร์เลเซอร์ราเซอร์
ไอ้นี่แม่งติดยี่ห้อไอ้เหี้ย มา เจ้าไข่ เอ้ย เจ้าไก่ เจ้าไก่นับร้อย นี่ไงวันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์อ่ะ เอ้ย ลืมฉลองวันวาเลนไทน์แม่ โถ่เอ้ย ไอ้บ้า เป็นไง วันวาเลนไทน์ได้ดอกไม้อะไรบ้างวะ ได้ของอะไรบ้างวะ โอเค มันหลุดนะฮะ เฮ้ย แล้วมันก็หลุดไปนะฮะ ไอ้หนูแม็กนะฮะ โอเคมันมาแล้ว แม็ก
อะไร
เน็ตนายหลุดบ่อยเองเลย
เออ
วันวาเลนไทน์เป็นไงได้ของขวัญอะไรบ้าง โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้ achievement นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู achievement กันดีกว่าว่าผมได้อะไรแล้วบ้าง achievement แม่งดูตรงไหนวะ โอเค นี่ฮะ เป็นไง เหลือแต่ทำเค้ก แล้วก็ทำขนมปัง ทำขนมปังนี่ผมทำไปหลายครั้งแล้วนะ ตัดต้นไม้ ได้แอปเปิล แอปเปิล ย่างปลา ได้ พี่ต้องทำเบ็ดแล้วว่ะ พี่ต้องการ achievement เดี๋ยวเราจะเคลียร์แม่งให้หมดนะฮะ นี่ครับ เจอเพชรนี่นะ เดี๋ยวค่อยหา นี่ครับ ถึงแม้จะมีเยอะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้หมดนะฮะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา ลอง โอเค ห้องอาหาร ทำเบ็ดก่อนดีกว่า เป็นไง วันวาเลนไทน์ได้อะไรบ้างแม็ก
ฮะ
วันวาเลนไทน์ได้อะไรบ้าง ไปแล้ว ไม่เงียบอะแม็ก โอเค เหลืออีกแค่ อันเดียว อันเดียว อันเดียวอยู่ไหนวะ ทำขนมปังกันดีกว่า เอา achievement ไอ้แม็กเงียบชิบเงียบทำไมวะ เงียบทำไมแม็ก บอกเน็ตผมหลุด ไม่หลุดนะ ทำไมไม่ได้รับ achievement วะ ทำขนมปังแล้วนี่ ช่างมัน นี่ครับ แล้วก็ ทำไม้ จึ๊บปึ๊บ ชืบ โอ้ย ลัก <laughs> โอ้ย โถไอ้บ้า แม่ ได้เบ็ดมา ก็จะได้เบ็ดมาแต่ละครั้ง โอเค ตกปลากันเตอะ จะได้ทำ achievement กัน ตกปลา นั่งตกปลานะฮะ นั่งตกปลา เราต้องมีเทคนิคในการนั้น ปลามแล้ว ปลามแล้ว ปื๊บ นี่ ได้ปลาตัวแรกฮะ เอา เอ้ย ปลา ทำไมปลาหูไปตัวนี้วะ โอ้ ปวดหัวเลย ไม่เป็นไร รอตกต่อ ตกต่อไปฮะ แล้วใครเอาแก้วน้ำมาโยน มาโยนลง มาโยนลงบ่อน้ำเนี่ย สักตัวเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บ ได้ปลามาแล้วฮะ ตัวแรกของผม รู้สึกว่าจะเป็นปลาอะไรวะ ปลาแซลมอนนะฮะ ปลาแซลมอนแม็กแม็กแม็ก แม็ก
อะไร
ชอบกินปลาแซลมอนปะ
อะไร ไม่
โถเอ้ยไอ้บ้า อุตส่าห์ตกได้
ชอบ ชอบผมชอบผมชอบ
โอเคเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน
แค่
เดี๋ยวฮะจะได้ปลา
ตุ๊กไม่
จะได้อะไรต่อไปนะฮะ มา มาฮะ ตอนนี้รู้สึกว่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ต้องรอให้มีเอฟเฟกต์น้ำนะฮะ พุ่งไปเอาไอ้แม็กหลุดนะฮะโอเคเข้าใจ จึ๊บ ได้ปลามาแล้วไปทำ achievement ดีกว่า <laughs> แล้วน้ำนี่มัน <laughs> ไปทำ achievement ดีกว่า
ได้ปลาแซลมอน ที่ได้ปลาแซลมอนก็
ไม่พี่ได้ปลาธรรมดา แล้วก็ได้ปลาแซลมอนด้วย ได้ achievement achievement เอาไม่มาเฉยเลย เอ้าอุตส่าห์ตกปลาได้ ทำไมไม่ได้ achievement วะ ผมนี่งงแดก <laughs> โถ่เอ้ยบ้า งั้นดื่มน้ำซะหน่อย แล้วก็ไปตักน้ำสะอาดมา ตกปลาต่อดีกว่าฮะเผื่อเจออะไรคือการตกปลาใน Minecraft เวอร์ชันตั้งแต่ 1.7 ขึ้นไปเวลามันจะ อาจจะมันจะสุ่มว่าอาจจะได้ของแบบ เป็นสิ่งของหรือว่าอาจจะได้ ปลานะฮะ ต้องรอการตกปลาอีกนานไหม เอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นอะไรวะนะ ไม่เป็นไรฮะ ยืนรอยืนรอ แต่ตรงนั้นผมสงสัยวะมันคืออะไรวะ เอ๊ะ มันอะไรวะเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้ที่ขี่สัตว์ว่ะ โหตกปลาการตกปลาก็ดีอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมานั่งตกปลาเผื่อจะได้ของแรอย่างนี้บ้างนะฮะ การตกปลามันจะแบบนะทำให้เราได้ของแรนะฮะ บางครั้งนะบางครั้งก็ได้ปลาปกติ
ต้องใส่ ที่ได้โพชั่นนะ
เออ เดี๋ยวตกปลาต่อดีกว่าฮะเผื่อจะได้ของดีเผื่อจะได้ของแรแบบหายากเหมือนไอ้ ที่ขี่สัตว์เขาเรียกว่าอะไรวะ
ชัดโด
แล้วใคร เออนั่นแหละ เชดโลอะ <laughs> เยดโด <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โด
มา นั่งตกปลา การตกปลาทำให้เราอาจจะได้ของดี ตกปลาตกปลาตกปลามาแล้วมาแล้ว เริ่มมีน้ำกระจายแล้ว เริ่มมีเดี๋ยว รอมีการขยับของปลานะฮะ แล้วแม็กทำอะไรอึ๊ด ได้อะไรมาโอ้โห ได้ถ้วยชามมา เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอาหารเห็ดนะฮะต้องไปหาเห็ดมาแล้วก็เอามาทำซุปเห็ดนะฮะ โอเค
ไปหาบัวให้จ้ะ
แบบนึง ดีว่ะ บัวเห็ดมันหายากนะเว้ยแม็ก มา
พี่หาตรงเทคไอแลนด์สิ
โอเค เดี๋ยวเราจะ ใครเข้าทอกวะ เฮ้ย โอเค ตกปลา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  ต้องได้ตัวดีต้องได้ของดีๆบ้างสิ เริ่มมีน้ำกระจุยกระจายแล้วฮะ โอ้เจ้า โอ้โหได้แซลมอน ตกต่อดีกว่า คือการตกปลานี่จะแบบนะมันเราคือตอนนี้ผมอยากได้อย่างเดียวอะนะ คืออะไรรู้ป่ะแม็ก สิ่งที่พี่อยากได้อะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ลองมาตกที่อื่นบ้าง สิ่งที่พี่อยากได้นั่นก็คือ ปลาปักกระเป้า <laughs>
จะทำอะไรวะ
เอาไว้กินไง แม็กอยากเมาว่ะ
กินไม่ได้ปลาปลากระเป๋ากินไม่ได้
กินได้ ใครบอกว่ากินไม่ได้ โถ่ไอ้บ้าเอง
เมื่อก่อนแล้วอะเมื่อก่อนผมลองแล้วอะมันกินไม่ได้
กินได้กินแล้วเมา กินแล้วเมา มา ทำไม <laughs> ไอ้เจ้านี่มันเบ็ดแม่งชอบบักวะ มาฮะ มานั่งตกปลากันเถอะ มาตกปลากันเถอะมาตกปลากันเถอะ เย่เย่ เย่เย่ ปลาปักเป้า
ร้องเพลงไหมวะ
ปลาปักเป้าผมต้องการปลาปักเป้าผมต้องการปลาปักเป้าโจะโจะ มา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  มีน้ำมาสิมีน้ำมาสิ มาสิ ทำไมอึ๊ด ได้แล้ววะโอเคได้ปลาปกติ โอเคนะ คงขี้เกียจ <laughs> ตกปลาแล้วไปเที่ยวนรกกันเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้แม่งไม่ได้ไปนรกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปนรกเล่นกันดีกว่าไม่มีอะไรทำนะฮะเข้านรกแม่งเลยนะฮะ เข้านรกแม่งเลย อู้ creeper มาในนรกได้ไงเนี่ย ชิบหายเลยแม็ก
อะไร
พี่ติดอยู่ในนรกเมื่อกี้ creeper มันระเบิดอะ หลังจากมันระเบิดด้วย คือประตูนรกมันระเบิดตรงเข้าหน้าพี่เลยใช่ไหม ประตู Nether แม่งดับไปเลยพี่กลับบ้านไม่ได้ พี่ไม่ได้เอาเหล็กมาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวรอผมเข้า Minecraft ก่อนเดี๋ยวผมหา obsidian ให้นะ
ไม่ต้องหา obsidian ให้ก็ได้ มันจะมีประตูนรกอยู่อะแม็ก แล้วไปทำพี่มีเหล็กอยู่ แล้วก็ไปเอาเหล็กมา แล้วก็ไปทำมานะ ไปเอาไฟอะมา เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวผมให้ผมเข้า Minecraft เลยก่อน
ทำไมเข้านานเนี่ย
เน็ต
คือต้องรีบด้วยนะ ก่อน ตอนนี้อ่ะพี่แม่งนะ ติดอยู่ในนรกอ่ะ โคตรเชี่ย พี่อ่ะ
จริงดิพี่จะลุกจริงดิ
ก็จริงพี่อยู่ในนรกแล้วนรกแม่งไอประตูในไอไม่รู้แบบ creeper มันเข้าไปในประตู Nether ได้ไงก็ไม่รู้
พี่ถ้าให้ผมดูจอหน่อยผมขอดูจอของพี่
แล้ว ไม่ แม็กไอมันจะมีบ้านหลังนึงอยู่ในแถวบ้านพี่อะอะไรช่วยพี่ด้วย มันเป็นหลังเล็กๆแล้วมันก็จะเป็น Nether อะ เป็น Nether คือตอนนี้พี่กลับไม่ได้แม็ก แม็กต้องช่วยพี่นะเว้ย ถ้าพี่กลับไม่ได้ก็คือชิบหายนะแม็ก ก็คือพี่ต้องอยู่ในนี้ตลอดชีวิตนะแม็ก ไม่ก็ฆ่าตัวตาย
พี่อยากฆ่าตัวตายเลยเว้ยพี่มีของเทพอ่ะ
ใช่ พี่มีของเทพ
แป๊บนึงขอเข้านะก่อน
เข้า เวลานี้มึงอยากจะเข้าห้องน้ำ เฮ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริง ฆ่าตัวตายแล้วค่อยมาเอาของเทพอยู่นรกก็ได้นี่หว่า โอเค เตรียมตัวฆ่าตัวตายดีกว่า ฆ่าตัวตายแล้วค่อยมาเอาของเทพก็ได้ฮะ ลืม โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น ทำเป็นกล่องไว้ ฆ่าตัวตายแล้วกลับบ้านก่อนฮะ เราจะได้ของเทพ ของเทพเราก็เก็บไว้ในกล่องไง เออ ฉลาดหน่อยไอ้แม็ก
เอา ผมไม่รู้กล่องวางได้อ่ะในนรกอ่ะ
<laughs> กล่องวางในนรกได้ เก็บชุดไว้ด้วย
แต่มันไม่ได้บอก
พี่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้แต่พี่จะฆ่าตัวตายเลยนะ พี่เสียดายแค่อย่างเดียวในตอนนี้คือเลเวล bye bye เพื่อน เวลฉันทุกอย่างจะหายไป เพราะว่าฉันจะฆ่าตัวตาย
เฮ้ยอย่า เฮ้ย
พี่จะตายแล้วไอ้แม็ก เจอกันอยู่บน โลกนะ กลับมาบนโลกนะฮะ หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยว โอเคกลับมาบนโลกแล้วแม็ก กลับมาบนโลกไฟก็ยังลามเต็มตัว เพราะเจ้า creeper แท้ๆพี่ถึงต้องฆ่าตัวตาย แล้วก็ไฟแช็ก เอ๊ะเดี๋ยวแม็ก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปแล้วครับไปเอาของเทพในนรก แม่ง creeper เข้าไปในนรกได้ไงไม่รู้ creeper เฟียวฟ้าว อยู่ดีแม่งเจอ creeper ในนรกเฉยเลย
ยิงเด็ก
จริงดีแม็ก
แต่ผมไปดูในนะ
เอาเฮ้ย ทำไมพี่มาเกิดอีกจุดหนึ่งวะ โอ้ แล้วของเทพพี่อะ อย่าบอกนะต้องหาย ไม่นะไม่นะ ของเทพพี่อยู่ข้างบนน่ะ แต่ว่าพี่มาเกิดอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเดี๋ยวเราไปเอาของ ไปเอาอุปกรณ์มาตะลุย Nether ก่อน โอ้เดี๋ยวแม็ก ทำไม seed มันไม่โหลด โอ้แหลกแหลกแหลก แหลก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  งั้นสงสัย part 11คงต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าแม่ง lag เกินไปนะฮะดูดิ ping 1นะฮะโอเคครับงั้นเจอกัน part ที่12นะฮะโอเคครับไปครับ bye เจอกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาของเทพในนรกนะฮะโอเคครับไปครับ bye